สวัสดีค่ะเพื่อนๆ <laughs> วันนี้เราไม่ได้มาเล่นๆนะคะ เรา <laughs> ฝากพี่ปาฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้พี่ปาด้วยนะ วันนี้เราจะไปในฐานะลูกค้าค่ะ ไปร้านคุณโก้ค่ะ ร้านอร่อยไทยอร่อยจริงค่ะ วันนี้ไปกันทั้งครอบครัวค่ะ เราไม่ได้ไปในฐานะเพื่อนนะคะ ทุกคนค่ะ เราจะไปในฐานะลูกค้านะคะ วันนี้ก็มีสามีพี่แล้วก็พี่เป็นโชเฟอร์ คุณย่านั่งอยู่ข้างหลังนะคะ ข้างหลังพี่นะคะ ก็เลยมองไม่เห็นนะคะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยววันนี้พี่ปาพาไปกินอาหารไทยที่ร้านอร่อยไทยนะคะ ทุกคน เราแอบไปเจ้าของร้านเขาไม่รู้ เพราะเราจะไปเป็นลูกค้า เราไม่ได้ไปเป็นเพื่อนค่ะวันนี้ เราไม่เป็นเพื่อนเราจะเป็นลูกค้านะคะ <laughs> ไปแอบรีวิวร้านเขาโดยเจ้าของเขาไม่ได้อนุญาตนะคะ ทุกคนไปด้วยกันนะคะ ไปเจอกันที่ร้านคุณโก้ค่ะ ถึงร้านเขาแล้วนะคะ ทุกคนมาถึงตั้งแต่ 20 นาทีที่แล้ว เจ้าของร้านเขายังไม่เปิดร้าน โอเคค่ะมินวันนี้พาครอบครัวมานะคะน้องแจง นี่เรามาถึงก่อนเพื่อน สวัสดีค่ะคุณลุง
ครับ
สวัสดีค่ะ
ป้าอยากนั่งตรงไหน
ตรงไหนก็ได้ ตรงไหนก็ได้
คุณยายเข้าง่ายไหม
โอเค that he said easy for mom to sit.
Hello, how are you?
Let's go, go daughter. My husband กันนะจุ๊บแจง <laughs> หัวเราะก่อน แอบถ่ายคลิป แอบถ่ายคลิป
Good. How are you doing?
มาถึงตั้งแต่ 20 นาทีที่แล้ว
Nice to see you.
Nice to be here.
I heard about you a lot from her.
She's my daughter I never had.
She very nice. แข็งแรงแล้ว
ไม่ธรรมดาใช่ไหมน้องแจง
You look younger.
ว้าว
Wow. I can't believe
I really like it.
เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวจัดให้ยานั่งแป๊บหนึ่งนะ ขออนุญาตถ่ายนะ นี่คือร้านของคุณโก้นะคะ วันนี้ไม่มีเมี่ยงคำค่ะ วันนี้อาหารเขาก็มีปั้นหยิบ ครองแครงมะม่วง อันนี้คือหน่อไม้ดองจากสวนใช่ไหม
ใช่ค่ะอันนั้น
ขออนุญาตถ่ายนะ
ได้เลย
ขออนุญาตนะพ่อนะ
ไปจ้ะ
อันนี้คือเจ้าของร้านนะคะ สวยและรวยมาก <laughs> ก็จะมีเสียงเพลงไทยนิดหนึ่งปนๆนะคะ ทุกคนค่ะ ก็พี่ก็พยายามจะมาให้ถึงเช้า Mom, here you are on the video my TV <laughs> นี่ค่ะทุกคน ค่ะ
I don't know what my hair looks like.
You good, you look good.
อร่อยมาก มาแวะนะคะ อร่อยไทย อร่อยจริง
ค่ะ อร่อยทุกอย่าง บอกเลย เรามาสำรวจตรงบาร์ซูชิกันก่อนเลยค่ะ มีปลาสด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 ๆอย่างนี้เลยนะคะ ทุกคนค่ะ ทุกอย่างสดและดูสะอาดมากค่ะ เนี่ยก็เราก็บอกให้เขามาเสิร์ฟเลยนะคะ มี dumpling ก่อนเลยเป็น appetizer ค่ะ ก็จะให้เขายกมาเสิร์ฟทีละอย่างเลยค่ะ เพราะเราจะได้ชิมกันทุกอย่างไปด้วยกันค่ะ คุณย่าจะได้ลองอาหารใหม่ๆนะคะ ทุกคนแล้วก็จะได้ชิม <laughs> ทุกอย่างที่พี่สั่งนั่นเองค่ะ เนี่ยค่ะทานแบบทุกอย่างพี่อยากให้ได้ยินเสียงมาก คุณย่าจะร้อง อืมอืมอร่อย อร่อย สามีพี่ก็เหมือนกันนะคะ ทุกคน แต่ว่าเราไม่สามารถที่จะเอาเสียงออกมาให้ได้ยินได้ เพราะมันมีเสียงเพลงด้วยนั่นเองค่ะ เนี่ยค่ะก็อันนี้คือราดหน้านะคะ ทุกคนอยากจะบอกว่านุ่มมากหมูคือแบบทุกคนชอบมากค่ะ ราดหน้าเราเอามาวางตรงกลางอย่างนี้นะคะ เราตักให้คุณย่าก่อน แล้วส่วนพี่กับสามีก็เติมพริกเอาค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ ตักให้คุณย่าไปก่อน อร่อยมากค่ะ ทุกคนถ้ามาร้านอร่อยไทย ขอแนะนำเลยนะคะ ราดหน้าหมูอร่อยมากค่ะ ส่วนสามีพี่เขาก็เติมพริกในทุกๆอย่างที่เขากินนั่นแหละค่ะ ทุกคน เนี่ยค่ะก็อร่อยจริงๆค่ะ ก็ไม่ได้ว่ามาอวยเพื่อนนะ ถ้าทุกคนเคยมาที่ร้านนี้ ถ้ายังไม่เคยลองราดหน้าลองได้เลยนะคะ โดยเฉพาะซูชิพี่ก็ขอแนะนำทุกอย่างอร่อยหมดเลยค่ะ พี่ป๋าก็พากันกินไปคุยไปเมาส์มอยกัน แบบคุณย่าถูกใจมากค่ะ ได้ไวน์หนึ่งแก้วสามีได้น้ำอัดลมค่ะ ส่วนพี่ขับรถก็ขอเป็นน้ำเปล่าเนาะส่วนนี้คือต้มข่าไก่ค่ะ บ้านเราเรียกต้มข่าไก่เนาะแต่เราสั่งเป็นถ้วยเล็กมาให้คุณย่าค่ะ ทุกคนค่ะ ทุกคนก็ได้ชิมเหมือนกันหมดค่ะ <laughs> เนี่ยค่ะ ถ้วยประมาณนี้พี่เราไม่อยากจะเอาถ้วยใหญ่ เพราะว่าอยากจะให้เป็นพิเศษสำหรับคุณย่า แต่พี่กับสามีก็ชิมกันคนละสองช้อนสองช้อนนะคะ อร่อยค่ะทุกคนอร่อยทุกอย่างเลย creamy มากค่ะ อร่อยจริง ๆ ค่ะ ก็อยากให้ได้ยินเสียงคุณโก้น้องแจง คุณย่าสามีพี่มากเลยอะแต่ว่ามันทำไม่ได้ค่ะทุกคนค่ะ เพราะว่ามีเสียงเพลงเนาะเราก็ไม่อยากจะผิดกฎอะไรทั้งนั้นเนาะเนี่ยค่ะ กินสามีพี่จะสังเกตดูไหมคะตักพริกเติมในถ้วยตัวเองไปเรื่อยๆ อย่างนี้นะคะ คือความชอบของเขานะคะ ทุกคนค่ะ แต่ถ้าพี่มากับเพื่อนส่วนใหญ่แล้วพี่จะสั่งลาบเป็ดนะคะลาบเป็ดอร่อยเหมือนกันค่ะ น้ำซุปเขาอร่อย แต่วันนี้ก็ต้องสั่งลาบหมูค่ะ ทุกคนเพราะสามีไม่กินลาบเป็ดนั่นเอง เนี่ยค่ะ อร่อยมากค่ะ ราดหน้า ยืนยันค่ะความอร่อยจริง ๆ ค่ะ กินจะหมดถ้วยแล้วนะคะ พอจะหมดถ้วยก็ลาบหมูมาค่ะทุกคน <laughs> น่าทานมาก พี่เป็นคนกินตับค่ะ สามีพี่จะเป็นคนกินหมู เพราะสามีพี่ไม่กินเครื่องใน ตอนนี้ไม่รู้โทรศัพท์เป็นอะไรค่ะ เรียกน้องแจงมาช่วยดูค่ะ <laughs> อร่อยจริง ๆ ค่ะ คือแบบพวกเรากินกันแบบตั้งหน้าตั้งตากินกันมาก ๆ นะคะ ถ้าใครยังไม่เคยลองก็ลองนะคะ ร้านนี้ถูกใจคนไทยส่วนใหญ่ที่เขาไปวัดที่แทมป้าเสาร์อาทิตย์นะคะ เขาก็จะมากินข้าวที่นี่นะคะ ทุกคนค่ะ อันนี้คือเจ้าของร้าน <laughs> อร่อยมากค่ะทุกคน ก็อยากจะแนะนำเนาะ ก็ถ้าใครอยู่แถวแทมป้า เคลียร์วอเตอร์ หรือแถวนี้ที่ว่าคิดว่าขับรถไม่ไกล search หาได้เลยค่ะ ร้านอร่อยไทย อร่อยมากค่ะ อันนี้ก็คือถ้ามันอยู่ใกล้ๆ บ้าน พวกพี่ก็คงไปกินกันบ่อย แต่อันนี้มันไกลเนาะ เนี่ยค่ะ สามีพี่ก็ขยับซุปไปให้คุณย่าแล้ว อันนี้คือสลัดทูน่านะคะทุกคน คือพวกเราสั่งมาไม่ได้น้อยๆ นะคะสำหรับสามคน เนี่ยค่ะ อร่อยมาก คุณย่าถามว่าเผ็ดไหม เพราะพี่บอกแกว่า อย่ากินนะลาบ เพราะฉันมีอย่างอื่นให้เธอกิน เพราะว่าลาบพี่ทำ พี่สั่งมารสชาติคนไทยกิน เพราะพี่กับสามีกินนั่นเองค่ะทุกคน ก็เลยต้องสั่งสลัดทูน่ามา คุณย่าจะได้ทานได้ด้วยค่ะ เพราะว่าแกเป็นคนที่ชอบลองอะไรที่เราลองนะคะ แกชอบมากค่ะ ซุปแกกินหมดเลยนะคะทุกคน ซุป coconut soup หรือต้มข่านั่นเอง เห็นมือพี่ไหม ห้ามย่าบอกว่า อันนี้อย่ากินนะ อันนี้เธอกินได้ ตอนนี้จะลองแล้วนะคะ สลัดทูน่า <laughs> เนี่ยค่ะ คุณย่าตักไปแล้ว ชอบมากค่ะ คือแบบแก enjoy มาก วันนี้คุณย่าค่อนข้างจะมีความสุขนั่นเองค่ะ นะคะ พวกเราก็โชคดีที่มาเร็ว แล้วเราได้นั่งก่อนเพื่อน แล้วก็ทำคลิปได้นั่นเองค่ะทุกคน เพราะว่าหลังจากพวกพี่กินเสร็จแล้วเรียบร้อย กำลังจะออกมา มีสี่ห้าโต๊ะเลยนะคะ เข้ามาแบบ เราเห็นแล้วเราก็ชื่นใจแทนเจ้าของร้านนะคะ เนี่ยค่ะ พอเรากินก็เหลือแค่นี้สำหรับสลัด เราจะห่อกลับบ้านค่ะ หลังจากนั้นคุณย่ายังไม่เสร็จนะคะ สั่งของหวานอีกค่ะ ชีสคือ อันนี้คือเค้กชีสทอดนะคะ อร่อยค่ะทุกคนค่ะ อยากจะบอกว่าอร่อยทุกอย่าง ปาก็จะกินของหวานให้เสร็จแล้วก็เราจะได้กลับบ้านกันแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ เวลา 1 วันของพี่ในวันนี้ก็หมดแล้วนะคะ <laughs> คือวันนี้ก็พี่ปาไปแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งดำไว้ให้พี่ปาด้วยนะคะ ไปด้วยคลิปคุณย่าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ